สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับผมธันวา TWKP โอเคอะก็กูมีกูคนเดียวแหละที่ทำ <laughs> ช่องไม่มีใครช่วย แต่กู ตอนแรกก็คิดจะตัดนะตัดคลิปอยู่แต่ว่าว่างๆต้องรอว่างๆจริงๆนะถึงจะตัดนะโอเค ตอนนี้ต้นคลิปไปก่อนนะยังไม่ดังโอเค รถถัง นาซีนี่ค่อนข้างที่จะ เรียกว่านาซีแล้วมันเป็นเยอรมันอะก็นาซีเลยแหละตอนสงครามโลกนะ เป็นรถที่ค่อนข้างที่จะเตี้ยแบนนะ ไม่รู้ว่าประสิทธิภาพจะเป็นยังไง ลองเล่นกันเลย เปิดไว้ก่อนนะ PZ รถ PZ ผมเคยเล่น PZ เลเวล2ก่อนนะ อันนี้เลเวล3อะไม่รู้มันจะเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้าง ลองดูอะ ไม่น่าต่างกันเท่าไหร่หรอมั้ง PZ เหมือนกันน่ะ โอ้โหความเตี้ยเรียเด่นน่ะ เลเวล3กับเลเวล4อะซึ่งรถเราไม่ได้อัพอะไร มาเลยอะ โอเค มีคนใช้รถเหมือนเราหรือเปล่าฝั่งเรามี PZ 4D นะ ซึ่ง น่าจะเลเวล4อะ เราเลเวล3อยู่อะ ซึ่ง แน่นอนประสิทธิภาพของรถนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ อ้าวนี่พวกเดียวกัน <laughs> ไปเลี้ยงพวกเดียวกันเฉยเลย ผมนี่เมาอะ เหลียว โอ้ยเจอศัตรูแล้ว เป้าหมายอยู่ข้างหน้า ยิงโดนไหมโอ้โหช่องแคบมะละกา มะละกอโอ้โหเยอะมาก แล้วอยู่ดีๆรถเสียหายเฉยผมยังงง โอ้ยฝั่งโน้นมาทุกคน ไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วว่ะเสียวข้างบนมากเลยจะยิงกูเนี่ย ผมต้องหาช่อง ที่จะไปตีเขาให้ได้อะ ไม่งั้น ตัวเองที่จะเสียหาย โอ้ยอู้ติดหินโอ้โหมัวแต่ส่องกล้องว่าบรอ ถ้าจังหวะฉุกเฉินนี่ ชิบหายได้เลยนะโอ้ เลื่อนไปเกินเนี่ยจังหวะนี้ดักยิงจากข้างๆนี่แหละฮะ ผมคงไม่คิดว่าผมจะมาข้างๆนี้หรอกมั้ง อู้ไกลว่ะ อู้เจาะไม่เข้าด้วยฮะซึ่งกระสุนอย่างเบาที่นัก เพื่อนกลับมาก่อน เขาหมกเขารู้จุดเราจริงๆเขารู้จุดเราแล้ว ถ้าผมไปยิงข้างๆนี้ผมไม่รู้ว่าจะยิงได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะซึ่งฝั่งเราน้อยกว่าด้วยจังหวะนี้ เขาเคลื่อนทัพไปแล้วด้วยอะ ตอนนี้เหมือนว่าตัวถ่วงทีมเลยกู มันไม่เห็นเลยอะเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงอะ โอ้ดับไปแล้วโอเครู้เรื่อง3-4เลย โอ้ เขายิงผมแรงกว่าว่ะทุกคน ผมต้องหันหน้าเข้าอ่ะ หันหลังเจ็บมะ นี่อู้ ข้างๆก็โดนหรอ ปีนตะขาบแต่ว่าเพื่อนเขามาเวรกรรม เวรกรรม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 โอ้โหจะตายจะตายจะตายว้า โอ้โห my god มันเคลื่อนที่ช้าจุดอ่อนมันช้าจริงๆหรือผมไม่ได้อัพสายพานผมต้องอัพสายพานก่อนนะ คันนี้ M7 ตระกูล M นี่ โอ้โหหายเลย my gosh เฮ้ฮาว เจอคำนี้แล้วท้อใจ เจอบ่อยเกินไปก็ไม่ดี ภารกิจไม่สำเร็จ แม่ ไม่น่าหยิบเยอรมันมาเลย <laughs> อย่าไปท้อแท้กระตอกกระดี้ฮะเรายังมีหวังอยู่ตาต่อไปยังไงล่ะ ตุนตุนตุนด่านนอร์มันดี เป็นด่านที่ พลิกประวัติศาสตร์โลกกันเลยทีเดียวเชียวซึ่งเราจะอยู่ฝั่งไหนไทยกันนะ ผมอ่ะ ทายเลยผมอยู่ฝั่งส้มพันธมิตรอ่ะ โอ้ พอเดาอะ ซึ่งโอ้อยู่ฝั่งสัมพันธมิตรจริงๆอะพออยู่ฝั่งชายหาด ถึงเวลาลุยกันแล้ว ถ้าเอาดีๆก็ตีขนาบข้างๆนี่ไปก่อนก็ได้อะเพราะว่า เราไม่รู้ว่าอีกฝั่งจะมาทางไหนนะ แต่ส่วนใหญ่ก็มาทางทิศนี้ละเนี่ย ทางนี้อะส่วนใหญ่เขาจะมาทางนี้กับทางข้างบนนี้แต่ส่วนใหญ่มากๆนะ เท่าที่ผมเล่นมาเขามาทางนี้เว้ยเนี่ยไอช่องเขาเนี่ย ฝั่งอาสาจะชอบมาทางนี้อ่ะ นี่อ้าวข้างบนก็มาเหรอ เพื่อนที่ช้ามากมันเห็นแล้วนะเห็น ในจริงๆแล้วนะแต่ว่า อู้ในนี้ไม่ค่อยเห็นนะไอ้ยา โอ้ยติดหิน หลบมาหินนี่ก่อน หลบมาหินนี่ก่อน ยิงเข้าจังๆ ที่รัก เรายังอยู่เราต้องอยู่เล่นกันอีกนาน ที่รักโอ้โหติด ถ้าไม่ติดมันจะดีกว่านี้มากเลย นี่แน่ โอ้ยโอ้โหเพื่อนแดกไปแล้วยิง เหมือนกรรมกูเลือดรถเพื่ออะไร อีกคันหนึ่งไม่มาช่วยเลยวะ จริงๆนะครับ อุ้ยเข้านิดหนึ่งเนี้ยแต่ว่า ก็นิดหนึ่ง ข้างหลังไอ้นี่บังยิงไอ้นี่ก่อนก็ได้ โอเคตายแล้ว เหลือคันข้างหลังอะ อยู่หลังหินนะทุกคน ถ้าเขาเดินทางนี้อาจจะตาย ข้างบนก็ไม่เกี่ยงหรอกนะ อู้ไม่โดนบ้าใช่ไหมกี้ ยิงไม่โดนเขาว่าโบะ อุ้ยจะตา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 ยขอเถอะคันเนี้ย ขอให้พี่ได้ไหมโอ้โห ยิงตีนตะขาบอีกแล้วกูไม่เคยโดนลำตัวมันเลย <laughs> โดนแต่ล้อ นี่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 เลือดน้อยเลือดน้อยเอาเลือดน้อยก่อนก็ได้ โอ้ยิงโดนอะไรอ่ะยังไม่โดนเฮ้ยได้ไง เพื่อนครับเพื่อนครับ เพื่อนทำอะไรอยู่ครับมันอยู่เต็มเลยครับเพื่อน แล้วมันเป็นเนินมัน เงยขึ้นฟ้าตลอดเลยมา นี่ นี่เยี่ยมมาก โอ้ยยังอู้เหลือคันนี้ว้าจะตาย อู้โดนเปล่าไม่รู้แต่ที่รู้กูถอยก่อนจะตายแล้ว ไม่ใช่มันกู นู่นนู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นไอ้คันนู้น ไอ้คันนู้นไอ้คันนู้นไอ้คันนู้น โอเคคันนู้นตายเหลือคันนี้ ไอ้คันนี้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  มันไม่เล็งผมเรียบร้อยอ่ะ มันไม่เล็งผม โอเคเหลือแค่หนึ่งเงี้ยคันเดียว น่าจะง่ายแล้วล่ะ ติดโอ้มันติดทุกอย่างบนโลกเลยหรือเปล่าไอ้คันนี้ จากการเล่นมาผมว่ามันช้ามากเลย เคลื่อนที่นะไม่ใช่ปืน เข้า120ไม่ใช่ลูกศรกูหรือเปล่าก็ไม่รู้ โอเค73อะ เสี่ยงตายมากนะผมเลือดเหลือแค่นี้เอง เปรี้ยงสะท้อนออกทุกเม็ดเลยว่ะ อู้ไม่ทันเพื่อนยิงไปก่อนโอเค very good sir แหมเหลือ5คัน ทอมฟอร์ดมาฮอกกานี่ ฮันแน่ฮันแน่รู้ว่าผมไม่พูดอะไรคุณก็จะกดออกใช่ไหมล่ะไอ้แน่ มือว่างๆกดไลค์ให้ผมเลย ยกระดับได้อีกแล้ว แต่ว่า <laughs> ไม่ค่อยอยากอัพเท่าไหร่เลยวะ ผมอัพสายพานก่อนวะโอ้ไม่พอเฮ้ยพอดิพอเถอะ มันขึ้นที่ช้ามากผมจึงต้องอัพสายพานก่อน มันช้าแบบไม่ไหวเลยอะ โอเค อยู่ต่ำสุดเลยว่ะ ต่ำสุดของสมาชิกเนี่ยอยู่รอดแบบไม่ตายได้นี่ถือว่าสุดยอดนะ มีเลเวล3 ที่ 3,000 เกมมันก็สมดุลเหมือนกันนะ เอามาแบบเท่าเทียมอะซึ่งการอัพไม่รู้อะแต่ได้รู้เลเวลลดเท่าเทียมกันไป ลดค่อนข้างที่จะญี่ปุ่นเยอะหรือเปล่าตอนนี้ กูดูผิดวะ รถมีกาบอก โอ้โหมาประจันหน้ากันยังไวเลยโอ้นี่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  เนี่ย โอ้ยิงไม่ถึง ยิงไม่ถึงนะ โอ้ติดดิน เป็นคนลากยากอีกแล้ว โอเควิกูเซอร์กันนู้นอะ อุ้ย โอ้ไม่โดน แม่ เดี๋ยวเริ่มมาเขาหายไป2 คันแล้วก็ เป็นฝั่งไหนฝั่งเราที่ได้เปรียบนะ ฝั่งเราเล่นดีอยู่นะฝั่งเขาหายไป2 คันแล้วอะ ผม sniper elite มาก่อน คนไม่ต้องกลัวโอ้โหแต่เหมือนจะมีที่กำบังทั้งนั้นเลย เมื่อกี้ถึงเป้าถึงนะแต่ผมยิงไม่ทัน แหม่ เสียดายแล้วเสียดายอีก จังหวะนี้ อีกตั้ง5 คันเนี่ย ปีนนะครับไปก่อนนะ นี่ชัดเจนเลย เปี้ยงโอ้โหสะท้อนออก เคยยิงอะไรเข้าไหมเนี่ยคันนี้ เข้าไปทีอย่างนั้นแหละแม่กว่าจะเจอก็ไม่ทันแล้วล่ะ ก็ไม่ทันโอ้สะท้อนออกอีก ไม่ทันแล้วมั้งเลือดเหลือแค่นี้ ไม่ทันแล้วล่ะโอ้โหเพื่อนเรายิงดับนะแม่ อุ้ยแลกกันเหรอ จะแลกกับฉันผู้นี้อย่างนั้นเหรอนี่เน่โอ้สะท้อนออกตลอดเลยเป็นกรรม แล้วผมจะตายฮะ แล้วผมจะตายอะ โอ้ my god ถอยเลยถอยเลยไม่ได้เลยโอ้โหหาย กูพยายามยิงแทบตายสุดท้ายฆ่าไม่ได้สักคันแถมกูตายด้วย ไปดูเพื่อนเล่นกันดีกว่าดูเพื่อนเขาเล่นกันยังไง ชินุชินุ ญี่ปุ่นของเรา เลี้ยวตามเขาไปหรือเปล่า ถ้าประมาทนี้ตายได้เลยนะคันนี้เลือดน้อยมาก เนี่ยมีกระโดดแล้วฮะโอ้โหคนก่อนเลยชินุเรา ยิงเขาได้ไหมญี่ปุ่นเออชิเฮะ <laughs> ชินุตั้งนานเลยงำชิเฮะโอ้โหตีพังไปแล้ว โอ้โห อยากได้เปรียบเป็นเสียเปรียบเวรกรรมบอกแล้วว่าจะทำอะไรกันอยู่ โอ้โหมาให้เขายิงโอ้ my god มึงไม่ดูว่าเขาซุ่มมึงอยู่อ่ะ เวรกรรมแล้วแพ้เย้ยไม่น่าแพ้เลยอ่ะจริงๆ กดร้องไห้ได้ไหม โอ้ย เป็นตาที่ผมหงุดหงิดว่ะ มันไม่ได้ดังใจเลย โอ้โหได้ที่แสมเป็นกรรมทำแทบตายไปแล้วยิงไม่ได้สักคันเลยเอ้ยนี่คือแบบ โอ้ย ไปฮะ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า นายยิงเขาใช่ว่า นายจะดี แค่นี้นะฮะ <laughs> อยู่ต่ำสุดของแถวอีกแล้ววะ รางไม่ดีอีกแล้ว ด่านหลังรถไฟมรณะ เยี่ยมไปมันมีอู้ เรามีรถถังใหญ่ด้วยเหรอ มีถังอเมริกามาคันหนึ่งวะ มุ้งมิ้งน่าดูเลย แต่เลเวลเท่าเราอันเนี้ย ทำเป็นเล่นไป เขาใช้แค่อะไรกันวะทำไมเขามาด้วยกัน ไปก่อนนะ ผมทำอะไรไม่ได้ผมไม่ยึดนะธงอ่ะแต่ว่าอันนี้ไม่ผมไม่ยึดนะผมยิงดีกว่า เจอแล้วเจอแล้ว ด้านหน้าเลยเนี่ย ผิดไปผิดไปหนึ่งนะผิดไปหนึ่ง ค่อนข้างที่จะเยอะนะตรงเนี้ย มาออกันเยอะมากอะ ตรงนี้เขายิงผมได้หลายแรงเหมือนกันนะผมก็ยิงเขาได้หลายแรง เป็นนะ ถอยก่อนแป๊บนึง กูดาวเสร็จแต่ค่อยออกไปอะ โอ้มันอยู่หลังบ้านนู้นหมดเลย มันอยู่หลังบ้านนู้นหมดเลยอ่ะ ผมเป็นคนเปิดเป้านะ มันเข้าน้อยแต่มันก็เข้าไป เข้าแหละแหม โอ้ไม่เข้าเจาะเกาะไม่เข้า เราแค่สะกิดมันเองอะ มึงมันจะเจาะยังไงล่ะโอ้โห มึงถึกจังเลยสักยันอะไร ข้างหลังหันหลัง ให้ศัตรูอย่างนั้นเหรอ กล้าหันหลังให้ศัตรูอย่างนั้นเหรอ กล้าหันหลังให้ผู้ศัตรูพุ้ยอะไรกูวะเนี่ย โอ้โหเฮ้ยกูยิงมาตั้งหลายนัดโดนลาดเวน แหมกระสุนสะท้อนกลับ วิ่งหลบกูอยู่นั่นแหละแหม ไม่ออกมาให้ยิงด้วย ออกมาเถอะนะ ออกมาแล้วสินะ <laughs> ออกมาแล้วสินะคันนี้ฮะคันนี้เห็นอยู่ เขาก็น่าจะเห็นผมวะ หลบมัน อย่าชนกันดิ ยิงไม่เข้ากูเบื่อคำนี้ที่สุดเลยสะท้อนออกยังไม่เบื่อเท่ายิงไม่เข้านะ ยิงไม่เข้าคือไม่ได้อะไรเลย โอ้ ถังข้าศึกหมดสภาพจากการรบ เปี้ยง อย่างชอบเลยฮะกดดันศัตรูแบบนี้ <laughs> มานี่มามอบ มามอบไออาชญากรทางสงครามมามอบตีนรถถังเสียแล้วสิมึงมาโอ้ หมุนช้ามากที่รัก โอ้โห หมกหลังเสาทันด้วย อย่ามายอกย้อนอย่ามายอกย้อนไม่ชอบ โอ้โหดับเลยวะโอ้ยกูยิงแทบตายเป็นกำ กระสุนมีไว้ทำไม อ๋อ ถามใจเธอดู โอ้ทำลายได้1คันเป็นงำช่วยยิง6คัน <laughs> เกือบจะทั้งหมดแล้วช่วยยิง แม่ ใจได้คันใจได้จริงๆ โอ้โหมีกระสุนให้เราเพิ่มด้วยเนาะ กระสุนผสมแบบแข็ง โอ้โหเป็นใจทองใจเพชรใช้อะไรก็ไม่รู้ว่ะ เอาไปสัก4อันแล้วกันนะใช้งานไปฮะเป็นไรซื้อไปเลย โอเค จริง4นะซึ่ง กระสุนเจาะแบบนี้น่าจะแรงหรือเปล่าลองดูก่อนนะ เป็นชื่อว่านาซีน่าจะแรงอยู่นะ จากการคาดเดา ในกลางเมืองอีกแล้วอ่ะ ให้ทำความเสียหายกันดูเมืองในฐานให้ถูกยึดโอ้ ยิงก็หยุดนะ ซึ่งมันโคตรโคตรเกรียนเลย คือแบบคุณห้ามกระทบกระทั่งอะไรทั้งสิ้นนะเมื่อคุณจะยึด ซึ่งยึดมาได้ก็ฟูไปอะ ไป ศัตรูชอบมาทางนี้วะ เพราะฉะนั้น <laughs> ผมจะต้องออกไป ชนแม่งเลย โอ้มันกล้องมันเห็นอะทุกคนแป๊บนึงเขาเห็นผมแล้วแหละแต่ว่า เขาต้องมาทางนี้อะ โอ้ยิงไม่โดนใช่ไหมเปิดแมปแล้วกู โอ้โหโดนยิงก่อนเลยฮะข้างหลัง โอ้จะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ จะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ทางนี้นี่ โอ้โหโอ้โห จินตขาพังไอ้เหี้ยเดี๋ยวว่ามึง แป๊บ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 หันหลังให้ศัตรูมันไม่ดีฮะแต่ว่าตอนนี้ ก็ควรหัน เพราะว่า จะตาย จะตายแล้ว นี่โอเคโอเคกูเสือเพื่อน ขอบคุณมากครับ อันนี้ ต้องเอาคืนให้สะสม บางอาร์ตมาทำกับเราได้ ไอ้ อเมริกันนี่ขับรถกวนตีนอย่างนี้ทุกคนหรือเปล่า หมกก่อนหมกก่อนแป๊บนึงโอ้โห ทางนี้ก็มาทางนู้นก็มีอะ เวรกรรม ก็เหลือแค่นี้คงสู้ไม่ได้แน่นอน ยิงเขาไม่เข้าอ่ะ ยิงได้เยี่ยมมากกระสุนเจาะเกราะมาก่อนนะ โอ้โหผมจะตายครับ จะตายแล้วเอื้อโอ้โหผมไม่ทัน จำสุดท้ายด้วย เพื่อนตายง่ายจังวะ โอ้ ทำลายได้0 คัน เวียนครับ